สวัสดีครับเรากำลังจะพาน้องช้างไป เดินออกกำลังกายนะครับผมน้องทองคูณกับวัฒนานะครับ ทองคูณก็กำลังจะปลดโซ่นะครับผม อืมกินหญ้าทางนี้ลุงกินหญ้าทางนี้ นี่ครับผม ตอนนี้ผมนั่งอยู่บน คอน้องวัฒนานะครับ เดี๋ยวไปถึง นู่นแล้วก็กินหญ้าไปก่อนนะครับนี่น้องวัฒนากำลังกินหญ้า ทองคูณก็มาแล้วนะครับผมไป เดินออกกำลังกายรอบสวนของเราได้ครับชมน้องช้าง เฮ้อ อืม เนี่ยหัวจิตท่านไหนเฮ้ยนี่แม่ ครับผมพากำลังกายนะครับ พบปะ น้องช้างทุกเชือกที่อยู่ ในปางของเรานะครับผม นี่นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวที่สองนะครับผม อืม นี่นะครับผมตัวที่สองนะครับ หาเพื่อนหน่อยน้องวาสนาหาเพื่อนไม่ได้เดินนานแล้ว ครับผม นี่ก็ที่เลี้ยงไก่เขานะครับเลี้ยงไก่ชนนะครับผม ครับทางนี้ก็น้องบีมนะครับน้องบีมเดี๋ยวพาไปเที่ยวชมเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อนแล้วหาเพื่อนนี่น้องบีมครับผม สวัสดีครับน้องบีม สบายดีไหมครับโอ้โหฝนตกหนักมากครับเมื่อคืนนะแฉะหมดไปเลยนะครับที่นอนเขาเฉอะแฉะไปหมดนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปทางโน้นไปทองคูณหุดยิงยงเลย นี่นะครับทองคูณก็ เดินมาเที่ยวชมด้วยกันนะครับออกกำลังกายนะครับผม ครับผมนี่ก็อีกเชือกหนึ่งนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ วัฒนาทองคูณ เดินออกกำลังกายนะครับผม กินไปเดินไปกินไปนะครับช้างน้องช้างของเรา นี่ครับนี่บ้านพักควานช้างนะครับผม เป็นบ้านพักของควานช้าง ตรงนี้จะเป็นที่นอนของน้องช้างนะครับ สามเชือกสี่เชือกอยู่ตรงนี้นะครับผม ฝนตกมากนะครับดิน น้ำก็ไหลเป็นทางขรุขระนะครับผม ครับนี่บ้านพักควานช้าง ทางนี้ก็พังไปแล้วไม่เป็นไรนี่ครับนี่ผมเราอยู่อย่างนี้นะครับเฮ้ย ควานช้างเป็นบ้านเป็นหลังนะครับ ไปต้องพูดไปเรื่อยๆอืม พาเที่ยวชมหมู่บ้านของเรานะครับอันนี้ก็เป็นโรงช้างนะครับโรงช้าง บ้านควานช้างเดี๋ยวเราจะมีรถกระบะไว้ ไปเอาหญ้านะครับไปเอาหญ้า อืม สวัสดีครับคุณยายทำอะไรอยู่ครับ พาน้องช้างเดินเที่ยว ครับผม เดินออกกำลังกาย นุ่นตัวเล็กของเราครับผมอีกเชือกหนึ่งสองเชือกพ่อใหญ่ขุมทรัพย์อยู่ทางนู้น ครับโอ้ล้างจานครับล้างจานอยู่ข้างหลังบ้านใช่ไหม <laughs> โอเคครับ นี่นะครับเป็นเกยช้างนะครับนี่ที่ใส่แยกช้างของเรานะครับเราไม่ได้ทำงานก็จะทำที่ไว้อย่างนี้นะครับนี่ก็บ้าน พักนะครับบ้านพัก เราไก่ข้าวไก่นี่ เป็นลักษณะนี้ครับหมู่บ้านช้างนะครับอยู่ที่กระทิงลายนะครับผม ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูนะครับผมเอา ครับผม ครับบ้านพักนะครับ สวัสดีครับอ่า ทำอะไรอยู่ครับผม พาน้องช้างเดินเที่ยวนะครับพาน้องช้างเดินเที่ยว ไอ้จำเหาะแน่ไอ้ยักกล้องกล้องดูคะเนดุงหน่อยหืม เอาไปจี้ไปจี้ พาน้องช้างเดินเที่ยวครับออกกำลังกายไม่ได้ทำงานเป็นปีแล้ว ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้รับชมกัน ครับนี่ต้นกล้วยปลูกกล้วยไว้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ่อจระเข้นะครับผมเฮ้ บ่อจระเข้ของเรา ของบริษัท เย้ ไป นี่นะครับจระเข้เยอะเลยนะครับจระเข้ มีเป็นร้อยนะครับ ไป น้องช้างกลัวจระเข้หรือเปล่า นี่นะครับนี่นะครับคุณแม่เฮ้อ น้องช้างก็กลัวจระเข้อยู่เหมือนกันนะครับคุณแม่ได้กลิ่น กลัวจระเข้ ทองคูณกลัวไหม นี่นะครับผมเฮ้อ ตรงนี้ก็มาเจอน้องช้างอีกสี่เชือกนะครับสี่ห้าเชือกอยู่ตรงนี้นะครับนี่หนึ่งเชือก เชือกที่สองนะครับพบปะเพื่อนหน่อยแล้ววัฒนาแล้ว อันนี้ก็คุณยาย แก้วคุณยายแก้ว เออ จะไล่อะไรอยู่นะครับสามเชือกอยู่ ไม่รู้เขาชื่อเชือกอะไรบ้างเราก็ไม่ได้ มาหาเขานะครับ เดินเที่ยวชมนะครับผมรอบสวนของเรา นี่น้องเล็กครับน้องเล็ก อายุ เจ็ดแปดปีนะครับตัวนี้นะครับ อืม นี่เป็นหญ้าที่เราปลูกไว้ให้น้องช้างนะครับผม ปลูกไว้ให้สำหรับน้องช้างอืม อยู่ทางนี้สองเชือกนะครับ อย่างนี้ก็เป็นคอกม้านะครับมีม้าด้วยนะครับสวนของเรา จะเป็นคอกม้ามีม้ามี ช้างมีเสือมีจระเข้นะครับผม สวนกระทิงลายนะครับสยามกระทิงลาย ตอนนี้ปิดทำการอยู่นะครับยังไม่ได้เปิด กินหญ้าก่อนแล้วกินหญ้าไหม เออเอา กินหญ้าก่อนนะครับผม ดีใจนะครับดีใจ ได้เดินออกมาเที่ยวแล้วดีใจ อ่า อืมถ่ายวิดีโอให้น้องเขาดูครับ ให้ เอ เอฟ ซี ของเราได้รับชม ให้พ่อพ่อแม่แม่ของเรานะครับผม มาพาน้องช้างมาเดินเที่ยวนี่คือครับผมนี่ก็โรงช้างเก่านะครับนู่นก็น้องช้างอยู่ตรงนู้นที่นอน ครับนี่ก็บ้านพักควานช้าง ทางนี้ด้วยนะครับคุณแม่นะ อืมเดี๋ยวค่อยไปกินไปกินตรงนู้นไป กินเลยหญ้าเยอะแยะเลยเอากิน วาสนากินเลยครับกินไหม อย่างดีใจดีใจ จะเล่นท่าเดียวนู่นน้องทองคูณเขาตินแล้วเขาทานแล้ว พี่ทองคูณก็ทานแล้ว อืมไปอีกข้างหน้ามันนั้น นี่น้ำมันจะเฉอะแฉะหน่อยครับไม่ไม่ทานไม่ทานน่าจะได้กลิ่น กลิ่นขี้ของเขา ครับนี่ก็โรงช้างเก่านะครับบ้านพักของช้างเก่า ช้างก็ไป สุรินทร์แล้วมั้งครับเนี่ย <laughs> ครับผม ฝนตกหนักมากครับเมื่อคืนฝนตกหนักมาก เดี๋ยวให้น้องทองคูณกับวาสนาเขาได้กินหญ้าก่อนนะครับ เอาเอา ครับผมเอาทานแล้วนี่หญ้าเยอะแยะเลย ทองคูณก็ทานแล้วนะครับ วาสนาจะเล่นอย่างเดียวเลยหญ้าไม่หิวหญ้าเยอะแยะ อืม เออกินมั่งดิเฮ้า เดี๋ยวอิ่มกล้วยตั้งแต่เมื่อคืนเหรอ <laughs> นะครับชมบรรยากาศรอบนอกนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคุณแม่นิ้งคุณ แม่วีวี แล้วก็ คุณแม่ทุกท่านเลยนะครับผม คุณแม่แนนด้วยนะครับรับชมของเรานะครับคุณแม่แนนอยู่ที่สวีเดนนะครับผม ให้คุณแม่ได้รับชมกันนะครับน้องช้างมาเที่ยวชมมากินหญ้านะครับผม น้องวาสนาจะไม่ค่อยอยากจะทานเลยนะอยากจะเล่นอย่างเดียวเลย ทองคูณกินเอากินเอา อืม อย่าเต็มปากเลยนะคะ น้องวาสนานี่เอาทานเร็วเออเอากินมั่ง หญ้าสวยด้วยโอ้โห นะจีรักอยู่ไหน ครับผม เนี่ยจีมุดจ้าทั้งแน่แม่น นี่ก็เป็นสวนสนของเขานะครับเป็นป่าสนนะครับปลูกต้นไม้ต้นสนนะครับ อืมกินหญ้า วาสนา โอ้ เออกินมั่งดิโอ้จะชวนพี่เขาเล่นอย่างเดียวเลยน้องนี่ อืม ของกินของคุณกินอร่อยมาก กินเยอะมาก อืมอร่อยไหมคะ นี่นะครับชมบรรยากาศเป็นต้นสนนะครับป่าสน ไปเรื่อยๆนะคะ อืม เห็นเลย อืม โอ้ มันแก้วอย่างเดียวได้เน่าเนี่ยพี่ปาดไหม ฮะในชีวิตจ้าเนี่ย เออเนี่ยเจ้าเนี่ย อ่าเร็ว โอ้ เนี่ยหญ้าเยอะแยะเออกินสิคะ ครับน้องวัฒนาก็ทานอยู่นะครับผม น้องคูณ น้าประจาบันเนี่ยวะชกล่องวะ เดี๋ยวขออนุญาตจบ